To meet you too.
Yes, you're good นะ คนนี้เก่งมากนะตบมือให้โนอา You're smart boy. อ่ะกลับที่นั่งค่ะ น่าภูมิใจมาก
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการจับเข่าคุยทางภาคใต้ทีวี แอดอยู่ที่โรงเรียนบ้านเกาะเสือตำบลเกาะหมากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับ ที่นี่มีทัศนียภาพที่สวยงามนะครับ ทางโรงเรียนบ้านเกาะเสือจึงได้มีโครงการมัคคุเทศก์น้อย เพื่อที่จะรองรับการท่องเที่ยว วันนี้นะครับทีมงานของเรานะครับทางชมรมการพัฒนาการท่องเที่ยว จังหวัดพัทลุง โรงเรียนกวดวิชาจันทรากุลนะครับ แล้วก็ทีมงานอาสาสอนภาษานะครับ ได้เดินทางมาที่นี่นะครับ เพื่อที่จะมีส่วนร่วมในการเพิ่มพูนความรู้ด้านภาษาให้กับนักเรียนที่นี่นะครับ ส่วนบรรยากาศการเรียนการสอนเป็นอย่างไร เราจะไปติดตามบรรยากาศกันครับ
What was start from the kindergarten? เราจะเริ่มจากนักเรียนอนุบาลและป.1 นะคะ ส่วนพี่ๆไม่ต้องเขียนตาม 3 4 5 1 2 3 4 5 How many finger on one hand? A B C D E F G H I J K L M N O นะคะป.6 บอกว่า teacher นะคะ teacher นะคะออกเสียงค่ะ teacher.
วัตถุประสงค์ของมัคคุเทศก์น้อยนะคะ ก็คือเนื่องจากโรงเรียนบ้านเกาะเสือของเรา แล้วก็ชุมชนมีแหล่งอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับ ทัศนียภาพการท่องเที่ยว ก็เลยทางโรงเรียนบ้านเกาะเสือได้จัด ตั้งหลักสูตรท้องถิ่นเพิ่งเริ่มทำ ปีนี้นะคะปีพ.ศ. 2567 แต่ว่าเราจะบรรจุในหลักสูตรท้องถิ่นของชั้นป.4 แค่ป.เดียวค่ะ แล้วก็พอปีหน้าเราจะเริ่มทำ บรรจุตั้งแต่อนุบาล 2 จนถึงป.6 ค่ะ
ครับในการเชิญบุคลากรภายนอกเข้ามาช่วยเพิ่มเติมตรงนี้คิดว่าจะได้ผลสัมฤทธิ์อะไรบ้างครับ
ในทางที่ว่าผลสัมฤทธิ์นะคะที่ว่าเชิญนั้นก็คือผอ.ได้เล็งเห็นความสำคัญก็คือจะเห็นว่าเด็กจะมีศักยภาพ ในการ ประชาสัมพันธ์นะคะ มีการประชาสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแล้วก็ เด็กจะมีทักษะในการพูดที่สูงขึ้นเกี่ยวกับ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตรงนี้ค่ะ
ครับในอนาคตจะมีการต่อยอดเพื่อให้มีการใช้งานได้จริงอย่างไรบ้างครับสำหรับนักเรียนที่ผ่านการฝึกอบรมมัคคุเทศก์น้อย
ก็คือในอนาคตคิดว่าถ้าสมมุติว่าเราได้ปั้น มัคคุเทศก์น้อยของโรงเรียนบ้านเกาะเสือนะคะจะทำให้ ในตำบลเกาะหมากของเรานั้น สามารถแพร่หลายได้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในพัทลุงนะคะว่าเรามีสถานที่ท่องเที่ยว ในเกาะหมากของเราว่ามีจุดเด่นมีการท่องเที่ยวที่ผู้คนนั้นสามารถมาท่องเที่ยวได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
นักเรียนก็ดูมีความสุขนะคะ แล้วก็ได้ออกเสียง A ถึง Z ได้ถูกต้องนะคะ ก็ขอบคุณวิทยากรทุกท่านมากเลยนะคะ
How many finger on two hand? One. แล้วก็一、二、三、四、五、六、六โทรศัพท์六六七八八หรอ八九十อันนี้เลขศูนย์นะ0 0 0อ๋อ เห็นไหมคะไม่ยากใช่ไหมอ่านใหม่一二三四五六七八九十0 0 0 0ก็คือเลขศูนย์นะ
เด็กๆของที่นี่เขาศักยภาพในการเรียนรู้เขาสูงมากเลย อาจจะเพราะว่า ภูมิอากาศด้วย แล้วก็สภาพสิ่งแวดล้อมด้วยทำให้เขาเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกนะคะ แต่ว่า การเรียนรู้ในด้าน การสื่อสารสำหรับภาษาต่างประเทศนั้นน่ะ ถ้าจากที่2วันที่ผ่านมาเนี่ยเด็ก ชั้นอนุบาลและป.1 หรือป.2 เนี่ยเป็นเด็กที่เรียนรู้เร็วมากนะคะเร็วกว่าเด็กโตแล้วก็การออกเสียงของเขาเนี่ยคุณครูก็ค่อนข้างแปลกใจว่าเขาออกเสียงได้ชัดด้วยนะคะโดยที่เราแค่สอนเขามา2วันเองนะคะแล้วก็การแสดงออกของเขาเนี่ยน่ารักมากก็คือว่าพอให้เขาพูด ถามเขาอะไรเนี่ยเขาตอบได้ เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากเพราะว่าครูแค่สอนเขาแค่2วันนะคะส่วนนักเรียนโตนะคะก็ เขาก็มีพื้นฐานนะคะในการที่เขาได้ผ่านการเรียนรู้มาแต่ว่า การแสดงออกของนักเรียนโต จะไม่เหมือนเด็กเล็กนะคะเด็กเล็กนี่เขากล้าแสดงมากแล้วก็ถามอะไรเขาตอบได้แล้วก็ส่วนเด็กโตเขาจะ เขินอายนะอาจจะยังไม่คุ้นชินเนาะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ ครูอยากแนะนำก็คือว่าให้เด็กนักเรียนเนี่ยเขาเริ่มเรียนตั้งแต่เขาอยู่อนุบาลเลยค่ะ ในด้านการส่งเสริมด้านภาษา นะคะอย่าให้เขามาเรียนตอนโตให้เขาเรียนตั้งแต่อนุบาลปอนุบาลแล้วก็ป.1 ป.2 จะทำให้เด็กเนี่ยมีความคล่องแล้วก็สามารถ สื่อสารได้เร็วแล้วก็สามารถเรียนรู้ในด้านโครงสร้างของหลักภาษาด้วยจะทำให้เด็กเติบโตในด้านนี้ได้ดีแล้วเก่งมากด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
การเรียนการสอน2วันที่ผ่านมา ก็นักเรียนตอบรับได้ดีมากครับผมสามารถเขียนอ่าน ภาษาอังกฤษได้แล้วก็จะสื่อสารกับนักท่องเที่ยวได้ในอนาคตครับผมแล้วก็เป็นผลดีกับชุมชนในอนาคตครับผม
คิดว่าถ้าจะขยายโครงการนี้ไปยังประชาชนทั่วไปด้วยจะดีไหมครับ
ก็คิดว่าดีครับผมเพราะว่า ประชาชนทั่วไปในแถบนี้ก็จะได้ สื่อสารกับนักท่องเที่ยวได้ในอนาคตครับ เพราะว่า จะนำรายได้สู่ชุมชนอีกทางเลือกหนึ่งครับผม